สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับไคซ่าพาเพลินอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ไคซ่าสิพามาเฮ็ดอัน วาฟเฟิลเบลเยียมเด้อพี่น้องนี่ นี่ เตรียมแป้งไว้แล้วจ้า นี่ ถาตะอันนี้เนาะเครื่อง เครื่องน้อยๆตะฮักเด้อพี่น้องนี่ ให้เพิ่นฮ้อนขึ้นมาก่อน อีหล่าเพิ่นมักกินเนาะจ้ะ นี่ อืมฮ้อนแล้วจ้ะฮ้อนแล้ว ก่อนอื่นเฮาก็เอาเนยมาทาก่อนเนาะพี่น้องนี่ไคซ่าเอาเนยใส่ไว้แล้ว เฮาก็ มา เอาแป้งลงได้เลยจ้ะ ตอนนี้ไคซ่าสิใส่ลูกเกดนำเด้อพี่น้องนี่ ลูกเกดอร่อย ส่ำนี้ก็สิพอปิดลงมันก็สิ มันจะพอดีเนาะจ้ะ อืม สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้ะ ถ้าให้มันกรอบๆนะจ้ะให้มันสีใดล่ะจั่งเอาออกมา อืม น่าจะ ได้หรือยังอ่ะเปิดเบิ่งพี่น้อง อีกหน่อยนึง อืม อย่างงามเลยพี่น้องจ๋า นี่เราก็เอามาใส่นี่เนาะจ้ะนี่ สวยงามตามท้องเรื่องเลย ก็เอา ใส่อีกนะจ๊ะ เอาเนยใส่ ใส่ลูกเกดแซ่บ ไคซ่ามักลูกเกดนะ ถ้าใส่หลายมันสิล้นเนาะพี่น้อง ถ้าใส่แป้งหลายมันก็สิล้นฟอร์มจ้ะ มันก็บ่ค่อยสวยเนาะใจ นี่พี่น้องเสร็จแล้ว สวยงาม ใส่ลูกเกดนี่ อืม ภูมิใจนำเสนอ นั่นมันไหลออกมาจ้ะ แสดงว่า รอบนี้ใส่หลายโพดจ้ะ รอบนี้ใส่แป้งหลายโพดพี่น้อง ก็เลยล้น ผู้ใดมีไส้หลายอย่างก็เอามาใส่ได้เนาะจ้ะ มันสิมีเผือก มีฝอยทองซี้เนาะ แต่ไคซ่ามื้อนี้มีแค่ลูกเกดเนาะจ้ะ อืม เวลาเตือนแล้วเรามาเบิ่ง อ้อ พอดีเลยจ้ะนี่ นี่ นี่ อย่างดี ก็คือว่าสามนาทีเด้อพี่น้อง สามนาทีจะพอดีเลยจ้ะ สิใส่ลูกเกดส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งบ่ใส่ลูกเกดนะจ๊ะ นี่ น่าจะนี่ จะเบิ่งตัวนี้ นี่ตัวนี้มันมันอันนี้เนาะพี่น้องมันหล่นมันก็เลยสิแลบออกมาก็เลย แต่ว่าเราก็ตัดแต่งได้เนาะจ้ะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้อันนี้มันสิพอดีเลยก็ดู ดูดีกว่าเนาะจ้ะ อืม อันนี้ก็รู้สึกว่า เกือบล้นพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ แต่ก็ โอเคอยู่ บ่ล้น ยามมีเวลาว่างเนาะมื้อนี้ไคซ่าหยุดจ้ะพี่น้อง ก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ถ้า ไว้กินอันเฮ็ดเป็นอันของกินเล่นก็ได้เนาะขนมเนาะจ้ะ ยามมื้อเช้ากินกับอาหารเฮ็ดเป็นอาหารเช้าก็ได้เนาะจ้ะ อืม ครบเวลาแล้วเรามาเบิ่ง อืม ยังบ่ได้สีตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็หลายเกินอยู่จ้ะล้นแน่อยู่นี่ สียังไม่ได้ บางเทื่อถ้าเนื้อ เนื้ออันแป้งหลายเนาะก็ต้องใช้เวลาเพิ่มนะจ๊ะ ไคซ่าก็สิเพิ่มอีกนาทีหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าเอา เอาอันโทรศัพท์ตั้งเนาะจ้ะเวลาในโทรศัพท์ตั้งมันสิ เป๊ะๆอันนี้มันเป็นไข่เนาะจ้ะเราบางเทื่อมันหมุน หมุนบ่ตรงขีดจั่งซี้มันก็ แต่ว่าเราก็สามารถเปิดเช็กดูดูก็ได้พี่น้องนี่ อืม น่าจะได้ละ นี่ โอเค ได้แล้วจ้ะ ตามด้วยลูกเกดลงไปเลย มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายเด้อจ้ะลูกเกด ใส่หลายก็แซ่บนะ มันก็สิได้ความหวานของผลไม้นะจ้ะ เช็คดู อืม อันนี้พอดีเป๊ะ ถ้าใส่แป้งพอดีน่ะ เพิ่นสิเป็นวงกลมอย่างสวยงามเลยจ้ะ อาจจะได้แล้ว นี่อันนี้สวยงามมากเลยพี่น้อง เพราะว่ามันสิพอดีเป๊ะเนาะจ้ะเนี่ย อืม เป็นวงกลมพอดีเป๊ะ เฮาก็มาพักร้อนไว้ตรงนี้ อันที่เย็นแล้วไข่สากะสิเฮ็ดใส่กล่องไว้เนาะจ้ะ เอาใส่กล่องไว้นี่ อืม สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้ะ อันนี้พอดีเป๊ะ เดี๋ยวเราสิมาชิมอันที่เย็นแล้วเนาะพี่น้องนี่ เรามาแกะดู นี่ เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ชิมชิมชิมใส่ลูกเกดนี่เห็นลูกเกด อืม มีความกรอบจ้ะ แล้วก็นุ่ม หวานลูกเกด แซ่บจ้ะ อืม กินกับกาแฟก็แฮ่งดีเด้อพี่น้อง เอาไว้กินเล่นได้สบายเลยน่ะ เฮ็ดบ่ยากก็เฮ็ดง่ายๆ ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรก็คอมเมนต์มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวไคซ่าก็สิลงให้ อืม แซ่บจ้ะ ให้มาเช็คเบิ่งอันน่ะ อืม บางเทื่อสีของเพิ่นน่ะคันเราใส่เนยหลายสีเพิ่นก็สิสวยเนาะจ้ะ อืม สีสันสวยงามจ้ะ ว้าว นี่ งามพี่น้อง พักไว้ เอาเนยใส่
Hur går det för
Det går bra.
Toppen. Oj, vad fin.
พ่อใหญ่เพิ่นมาถาม
Vad duktig.
<laughs> เป็นจั่งใดเพิ่นว่า <laughs> ดีอยู่ว่ะ Så อืมก็ประมาณนี้อื้อใส่หลายมันสิหล่นเนาะพี่น้องมันสิบ่สวย ได้แล้ว ใส่ไป ลูกเกดจุกจุก อืม สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะอาหารว่างแล้วก็อาหารเช้ากินได้เทิงถ้าเย็นไปมันก็สิมีความนุ่มถ้ากินแบบร้อนๆเฮ็ดใหม่ๆจั่งซี้ก็มีกรอบนอกนุ่มในจั่งซี้เนาะจ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลก์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ไคซ่าแหน่เด้อจ้ะสวัสดีจ้า